นะคะที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ให้ได้เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ ก็สามารถ เข้ามาดูดวงได้ตอนที่ปูออนไลน์อยู่นะคะ ท่านก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ปูก็จะอ่านดวงออนไลน์ให้ให้คุณฟรีนะคะ ท่านใดไม่ทราบว่าปูจะออนไลน์ช่วงไหนก็สามารถกด กดไลค์แล้วก็ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ได้นะคะ เผื่อ ช่วงไหนที่ปูไลฟ์สดก็ ก็จะมีการแจ้งเตือนกับโทรศัพท์ของท่าน แล้วก็ก็สามารถเข้ามาชมแล้วก็สอบถามได้เลยณ ณช่วงที่ไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ มาถามนอกรอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ ก็จะตอบคำถามให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า คือไม่ไม่ไม่ได้อยู่ เอ่อไม่ได้อยู่หน้าไพ่ตลอดอะนะคะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีการงอนกับคนรักนะคะมีอาจจะมีการง้อกันนะคะอ่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องใช้เหตุและผลนะคะ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะสำหรับความรักในครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วความรักในครั้งนี้คือมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณก็พร้อมที่จะ ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เพื่อวันข้างหน้านะคะสำหรับคนรักของคุณนะคะ ตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะสำหรับความรักในครั้งนี้นะคะ บางท่านนะคะอาจจะ งอนแฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อาจจะหาเหตุผลไม่ได้นะคะว่า ทำไมนะคะ มันเป็นอะไรนะคะกับความรักครั้งนี้นะคะ คือ คือมันพูดไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ราศีกรกฎเนี่ยจะไม่เข้าใจนะคะ ราศีกรกฎจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คืออยากจะเก็บเงินก่อนนะคะ หลายๆท่านราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่มีเงินนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะหวงนะคะ หวงเรื่องเงินนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมามายืมด้วยนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างจะหวงมาก แล้วก็มีแต่คนพยายามที่จะ ขอนะคะ ขอยืมนะคะ ขอยืมเงินคุณนะคะ นะ เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ให้คุณต้องให้ความสัมพันธ์สำคัญนะคะ กับ การวางแผนที่คุณได้วางแผนเอาไว้นะคะ แล้วก็ฟังนะคะ เสียง เหมือนเหมือนคุณจะมีจิตสัมผัสนะคะ หรือว่ามีเซนส์นะคะ เขาบอกว่าให้ เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เซนส์ค่อนข้างแรงนะคะ มีเขาเรียกว่าเซนส์ของคุณเนี่ยมันมันแข็งนะคะมันแข็งแกร่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเวลาคุณมีความรู้สึก หรือว่า เซนส์อะไรเนี่ยมักจะเป็นจริงอยู่เสมอนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณทำอะไรตามแผนของคุณนะคะคุณก็จะมีความโชคดีนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ให้ follow นะคะเสียงหัวใจตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกไพ่ออกมาสองใบเลยนะคะเขาบอกว่าคุณมีจิต จิตสัมผัสหรือว่ามีเขาเรียกว่ามี ญาณนะคะ ให้ให้เชื่อนะคะเชื่อมั่นในจิตสัมผัสของตัวเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักคนในครอบครัวนะคะรักคนที่บ้านนะคะแล้วคุณให้ความสำคัญมากนะคะกับบุคคลเหล่านั้นนะคะในเดือนนี้นะคะคุณจะต้องทำการขจัดปัญหาออกไปจากชีวิตคุณให้หมดนะคะไม่ไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตามนะคะจริงๆแล้วคุณก็พยายามอยู่นะคะแต่คุณก็ยังหาคำตอบยังหาทางออกไม่ได้นั่นเองค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าและบางทีเนี่ย คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะคะตอนนี้คือเหมือนกับแฟนของคุณเนี่ยอาจจะมีการจับได้นะคะว่าคุณเนี่ย คบหลายคนหรือเปล่าหรือเจ้าชู้หรือเปล่านะคะมันจึงทำให้เนี่ย หรือว่าตัวของแฟนคุณเองเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ก็ไม่รู้นะคะไม่ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือว่าเป็นแฟนของคุณนะคะตอนนี้คือมันมีเหมือนลักษณะเป็น เขาเรียกว่าความเจ้าชู้อยู่นะคะแล้วก็มีการงอนกันนะคะมีการงอนกันง้อกันนะคะแล้วก็ มันหาทางออกไม่ได้นะคะพยายามที่จะเดินหน้านะคะฝ่าฟันอุปสรรคในคราวนี้นะคะแต่ว่าคนหนึ่งเจ้าชู้นะคนหนึ่งก็ดึงนะคะดึงยื้อรั้นนะคะว่าจะเอายังไงกับชีวิตคู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเดี๋ยวปูจะขอดูหน่อยว่าทำยังไงนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยเปิดโอกาสให้กับความรักของตัวเองนะคะแสดงว่านะคะ ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยหรือว่าคุณกำลังจะคบหลายคนเนี่ยคือคุณเนี่ยกำลังจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะเพื่อจะคบคนใหม่นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณแฟนของคุณเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้นะคะแล้วตอนนี้คุณกำลังงอนกับแฟนอยู่นะคะคุณกำลังคิดว่าคุณเนี่ยจะคุณเนี่ยต้องนะคะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเนี่ยเพื่อเจอคนใหม่นะคะอันนี้ไพ่ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้ว มันจะมี สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ คุณจะได้เจอกับคนดีนะคะ อันนี้ไพ่ออกมาประมาณนี้นะคะ แต่ ในไพ่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าเขาเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยเปิดโอกาสให้เจอ คนใหม่ความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่านะคะ โอเค สรุปเลยนะคะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำนะคะ เพื่อที่มันจะได้เกิด สิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มันจะยอดเยี่ยมมากๆ มันจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ถ้าคุณลงมือทำณตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย